สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาลงชุมชนกันที่บ้านโนนแสนสุขหมู่ที่ 8 นะคะ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนของงานวิสาหกิจชุมชนที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสำรวจมาสอบถามเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจชุมชนใน บ้านโนนแสนสุข ซึ่งชื่อว่าโครงการโคขุนบ้านโนนแสนสุขค่ะ โดยผู้ที่จะให้ข้อมูลเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณพ่อสุทินชินคำค่ะ และข้างหลังนี้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งที่มาจากโครงการของรัฐวิสาหกิจชุมชนนี้นะคะ ก็จะเป็นโค ในข้อก็มีค่ะ ซึ่งเราจะไปทำการสำรวจสอบถามกับ ผู้ที่จะให้ข้อมูลเรานะคะ เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณพ่อสุทินชินคำนะคะ สวัสดีค่ะ ซึ่งก็เป็นผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนโคขุนบ้านโนนแสนสุขนะคะ จ้าอันดับแรกเนี่ยอยากถามพ่อว่าโครงการเนี่ยเกิดขึ้นมาได้จั่งใดจ้า
โครงการนี้เกิดขึ้นมา จากชุมชนบ้านโนนแสนสุข
อืม
<coughs> ได้จับกลุ่มกัน
จ้า
ไป คุยกับธ.ก.ส.
จ้า
ธ.ก.ส.ให้เงินทุนมาเฮ็ดโครงการโคขุน
อืม
ไปนำกัน9คน
สองคน
มา ให้เฮ็ดโคขุน
จ้า
ก็ได้ไป เอาเงินมา ประมาณ1 ล้านบาท
อืม
แล้วก็มาแบ่งกัน นี่แบ่ง ผู้หุ้นน้อยหุ้นหลาย
อืม
ผู้หุ้นหลายก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์
จ้า
ก็ได้ 200,000 300,000 ผู้หุ้นน้อยก็ได้แสน
อืม จ้า
มาเฮ็ดโครงการโคขุน
อ่า
คิดว่าสิไปได้ดีอยู่จาก โคมี5 ตัวเดี๋ยวนี้ก็มี10 กว่าตัวแล้วขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่า
แล้วก็ มีทุก คน
จ้า
ผู้ที่ไปร่วมหุ้นนำกัน
อืม
มีโคทุกคน
จ้าแล้วอันถ้าเราได้เป็นเงินมาจั่งซี้เราต้องส่งคืนบ่จ้ะ
ได้เป็นเงินมากก็ส่งเป็นปี
อ๋อเป็นปี
เป็นปีดอกเบี้ยเป็นปี
อืม จ้ะตอนนี้อันการดำเนินการของโครงการก็เป็นไปได้ดีแม่นบ่จ้ะ
ก็เป็นไปได้ดีเป็นไปได้ดีราบรื่น
อืม งัวที่อยู่ในคอกพ่อนี่ก็มาจากโครงการเข้าร่วมวิสาหกิจชุมชนแม่นบ่จ๊ะ
แม่น มาจากเขาร่วมเนี่ย
อืม อันแล้วอันฟาร์มของพ่อเนี่ยได้มีการอั่นแบบว่าเผยแพร่ออนไลน์จั่งซี้บ่จ๊ะ
ฟาร์มนี่ ก็สิเฮ็ดอยู่ต่อไป
อา
เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้ เฮ็ดก็สิเผยแพร่ออนไลน์ไปขาย
จ้ะ
แล้วก็โคขุนนี่ ก็ไป จดทะเบียนจากไอ้ โคยังคำ
อืม
ถ้าขุนได้ไอ้มาตรฐานของเขาเขาก็มาเอาไปได้
จ้ะ อืม ก็ถือว่าอั่นเป็นการอั่น หาผู้ส่งต่อจั่งซี้เนาะจ้ะ
มี หาหม่องส่งออกแล้ว
อืม
แล้วก็จดทะเบียนอย่างดีเป็นลูกค้าเขาอย่างดี
อืม ค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ที่ได้จากการสอบถามของสมาชิกผู้ร่วมโครงการนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะก็เข้ามาติดต่อสอบถามหรือว่ามาสอบถามการวิธีการเลี้ยงโคขุนของ สมาชิกในวิสาหกิจนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็อาจจะติดต่อเบอร์โทรข้างล่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อสุทินชินคำนะคะ ที่กรุณาให้ข้อมูลกับเราในครั้งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ